คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการ ทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านมายังรายการ ทอล์คกัน ซันเดย์ เช่นเคยครับเราสองคนพิสุทธิ์วาทินีห้วยแสนผมวรรณชัยจิตธิวงศ์ครับต้องใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับช่วงนี้กำลังจะถึงช่วงเคาน์ดาวน์และอีกไม่กี่ชั่วโมงครับพิสุทธิ์
ใช่ค่ะ ทุกคนคงเตรียมตัวกันแล้วว่าเอ่อจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน บางคนก็ฟังเราระยะกี่กิโลเมตรต่อต่อต่อระยะทางกรุงเทพอะคะคุณตีคะ
อ่า ครับอาจจะฟังอยู่บนรถในกรุงเทพขาออกก็ได้นะ <laughs> หลายท่านอาจจะเป็นแบบนั้นอยู่ไม่แน่นะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเดินทางด้วยแต่ก็อ่าวันนี้อาจอาจจะมีหลายท่านที่เดินทางถึงจุดหมายละเพราะว่ากำลังจะถึงวันอ่าช่วงโมเมนต์สำคัญก็คือวันเขาดาวช่วงเขาดาวนั่นเองนะครับไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนทำอะไรอยู่นะครับแต่ว่ารายการของเราก็อยู่เป็นเพื่อนพร้อมนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกำลังใจแรงบันดาลใจและก็ความเคลื่อนไหวทั่วไปในบริบทของกระแสสังคมนะครับของนโยบายนะครับของเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังผ่านแขกรับเชิญที่เราได้กรุณา
<laughs> โอเค ค่ะ
ได้รับโอกาสนะครับในการเชิญท่านต่างๆเหล่านั้นมาคุยกันเป็นประจำ ทุกวันอาทิตย์ค่ำๆเช่นนี้แหละครับเวลาทุ่มครึ่งโดยประมาณถึงสองทุ่ม วันนี้ครับช่วงเวลาดีกำลังจะถึงโมเมนต์เขาดาวแล้วนะครับเป็นโอกาสดีจริงๆครับพิสุทธิ์ว่าได้นักพยากรณ์ชื่อดังระดับประเทศที่หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีเลยคืออาจารย์คฑาชินบัญชรมาคุยกับเราถึงในรายการวันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจคุยกับอาจารย์เรื่องอะไรดีไหนไหนๆก็จะถึงปีใหม่แล้วพิสุทธิ์
ก็ต้องรอลุ้นนะคะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เอขอเรียกท่านอาจารย์คฑาเป็นอาจารย์เอนะคะว่าในมุมตรงนั้น
ครับ
ท่านอาจารย์ก็บอกมาหลายอย่างเหมือนกันว่าเอ่ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัว การเมือง ตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ฟังเนี่ยต้องมารอฟังพวกเรานะคะว่า
จับตานะอ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่อาจารย์บอกพวกเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังดวงเมืองแล้วก็ดวงดวงส่วนตัวของแต่ละท่านด้วยนะครับตามราศีกับอาจารย์คฑาครับ
สีสันสุดสัปดาห์
ครับอย่างที่เราทักทายกันไปเมื่อสักครู่กับพี่สุด วันสิ้นปีทั้งทีนะครับวันนี้ต้องมีเรื่องดีๆและน่าสนใจมานำเสนอรายการของเราได้รับเกียรติจากอาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ชื่อดังนะครับมาดูดวงเมืองให้เราแล้วก็มาพยากรณ์เรื่องต่างๆที่น่าจับตามอง นี่คือไฮไลท์ของรายการเราในวันนี้นะครับอาจารย์อยู่กับเราแล้วในสายแล้วก็ในจอที่ท่านเห็น ขอต้อนรับอาจารย์ด้วยครับสวัสดีอาจารย์คฑาด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพิสุทธิ์ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
สวัสดี
คุณอะไรนะครับ
ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่เลยครับอาจารย์
คุณตี
ครับ
ต้องบอ
คุณ
สวัสดี
กว่าสวัสดีปีใหม่เลยครับ
วรรณชัย
ตีเหรอ
ครับ
ครับ
อาจารย์ ครับผม อ่ะต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่เลยวันนี้สามสิบเอ็ดนี่คืออาจารย์น่าจะยุ่งมากๆช่วงช่วงสิ้นปีทั้งทีเนี่ยมีมี มีแผนไปไหนหรือเปล่าครับอันนี้อันนี้ถามเบื้องต้นก่อน
ไม่ไม่มีแผนไหน
ช่วงนี้
เพราะว่า schedule ก็เต็มแล้วเลยหาแผนที่จะไปไหนไม่ได้เลย ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ครับ
เราอยู่งานมูเตมอล แล้วก็อันนี้เพิ่งไปรับ
ครับ
เอ่อ เป็น ambassador เป็น brand ambassador ของกระทรวงวัฒนธรรม ในเรื่องของท่องเที่ยวเชิง
อืม
นะครับ แล้วก็
ครับ
รับงาน brand ambassador ของ การท่องเที่ยวเชิงพุทธของตลาดน้ำต้องชม นะครับ
โอ้
ซึ่งก็เป็นของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ อีกหนึ่งเลยก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวไทยรับพลังบวก
ครับ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า สามสิบ เราก็จะไปเปิดตลาดต้องชม นะครับ แล้วก็
ครับ
เปิดตลาดต้องชมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วันคืนวันที่ สามสิบเอ็ด เราจะไปเจอกัน นะครับ ที่วัดอรุณ เพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีเสริมบารมีปีมังกรด้วยกันกับ
อืม
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวในส่วนของวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเทคที่เรากำลังถึงพูดถึงกันอยู่เนี่ยวันสิ้นปีพอดีอย่างเงี้ยเอ่ออาจารย์คะในส่วนนี้เนี่ยดวงของเมืองประประเทศเราณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ
ดวงเมืองสบายๆเหลี่ยงเลี้ยง เพราะปีหน้าเนี่ย ถือว่าเป็นปีที่ดี เพราะว่าตัวปีคือปีมังกร ปีมะโรงงูใหญ่
อืม
ถือถือว่าเป็นปีดี สอง เป็นปีมังกรก้านฟ้าธาตุทองกิ่งดินธาตุไม้ จัดเป็นปีมังกรธาตุไม้ไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่นับเป็นปีมังกรทองเวลาใครเรียกกันมังกรทองนี่ผิด เพราะว่าตัวธาตุของเขาแท้ๆคือทองแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปตามกิ่งดิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรามีก้านฟ้ากิ่งดินปีหน้าจึงเป็นปีมังกรธาตุไม้นะครับสีที่อยู่กลางบ้านแล้วเป็นสีมงคลก็คือสีเขียวจากดาวบินสีเขียวมรกตสีแดงจากดาวบินเจ็ดแดงชาติและก็สีน้ำเงินม่วงจากดาวบินเก้าม่วงสามสีนี้ส่งผลให้ดวงเมืองปีหน้าเนี่ยรวมไปถึงดาวที่ยกย้ายแบบจีนและไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในช่วงกุมภาถึงเมษา
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยดาวจริงๆดาวใหญ่ๆย้ายไปแล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมาคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะเห็นว่าดาวพฤหัสย้ายดาวราหูย้ายดาวอังคารย้ายดาวเกตย้ายแต่เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดาวย้ายเหมือนกันแต่เล็กลงหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนแต่ก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเยอะเหมือนกันอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของดาวย้ายในช่วงเดือนกุมภา จะมีทั้งดาวราหูดาวเกตดาวอังคารยาวไปจนถึงพฤษภาคือดาวพฤหัส ก็จะส่งผลให้ช่วงกุมภาถึงพฤษภาเราจะเห็นเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ เช่นการเปลี่ยนแปลง
อืม
เอ่อเรื่องของคณะ รัฐมนตรีคณะรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงเล็กก็อาจจะปรับรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็อาจจะปรับนายกไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม อ่ะ โอ้
ครับ
มันดวงมันออกมาอย่างนี้เลยค่ะค่ะอาจารย์ว่าณเดือนกุมภาตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับตั้งแต่ในช่วงกุมภาถึงพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวหลายๆดวงย้ายถ้าใครมีดาวอังคารเด่น
อืม
เราก็อาจจะได้ นายกเป็นผู้ชายอ่าเหมือนเดิม อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาวจันทร์เด่น ดาวจันทร์เด่นแล้วก็ดาวเกตย้ายมาลงเราก็อาจจะได้ นายกที่เป็นผู้หญิงอายุน้อยหน่อย
อืม อืม
ถ้าใครที่มีดาวพฤหัสเด่นหมายถึงแคนดิเดตแต่ละคนแต่ละคนที่เข้ามาเราก็อาจจะได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ชายที่สูงวัยหน่อยนะฮะก็คือลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะโดยรวมๆแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แน่นอนนะครับ
อืม อืมค่ะ ทีนี้ในตัวรัฐบาลจริงๆในตัวประชาชนเองจริงๆอ่ะใครจะมาเป็นรัฐบาลอ่ะก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าอ่ะปีหน้าเนี่ยทำมาค้าขายหรือการทำมาหากินของประชาชนเนี่ย ยังกินดีอยู่ดีไหมหรือทำงานสะดวกไหมมีช่องทางอะไรที่รู้สึกว่าจะมีต่างชาติมาหรืออะไรตรงเนี้ยมันมีมีมีเหตุและมีผลในการที่มีปรากฏการณ์ตรงนี้ไหมคะอาจารย์คะว่าทำงานคล่องขายค้าขายคล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับเพราะว่า ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครเป็นรัฐบาลแต่ความสำคัญอยู่ที่ ใครที่มาเป็นรัฐบาลแล้วขับเคลื่อนนโยบายและส่งผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากกว่ากันอันนี้สำคัญที่สุดซึ่งปีหน้าเรากำลังจะบอกพอดีว่าเป็นปีแห่งความโชคดีของคนไทยเพราะไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลนโยบายการขับเคลื่อนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนเนื่องจากเป็นปีมังกรธาตุไม้ไฟ
อืม
จึงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสองเป็นปีแห่งการเจริญเติบโตสามเป็นปีแห่งการเก็บดอกออกผล
ครับ
ซึ่งแน่นอนอาจมาจากทั้งรัฐบาลเดิมที่เคยมีมาทั้งจากรัฐบาลที่อยู่มาปีหนึ่งปีกว่าๆหรือยังไม่ถึงปีก็ตามที่มีการปรับนะฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนและเก็บดอกออกผลได้ดีต่อไปก็คือมันเป็นการเปลี่ยนยุคปีหน้าเป็นการเปลี่ยนยุคใหญ่จากยุคแปดสู่ยุคเก้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ยุคเก้าคือยุคของธาตุไฟ หมายถึงพลังงานพลังงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะน้ำมัน ซึ่งเป็นแบบเดิมๆพลังงานแบบสันดาป
ค่ะ
หรือจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือเป็นพลังงานแบบแสงอาทิตย์คือล้วนแล้วแต่คือ power ทั้งนั้นเป็นจะเป็น e-power หรือจะเป็นพลังงานแบบสันดาปยุคเดิมจะเป็นตัวขับเคลื่อน
ค่ะ
สองเมื่อมีการขับเคลื่อนพลังงานจะมีการขับเคลื่อนเรื่องของการขนส่ง การขนส่งก็แบ่งได้สองอย่างคือขนส่งทั้งทางคน ขนส่งคนสองขนส่งของ นะแล้วก็แบ่งเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศ ทางบกก็แบ่งเป็นทางราง นะฮะแล้วก็ทางรถ ทางอากาศก็แน่นอนเครื่องบินทางน้ำนะครับก็เป็นทางเรือเพราะฉะนั้นถ้าใครคุมนโยบายเรื่องของการขนส่ง นะฮะ ทั้งคน
อืม
ซึ่งแน่นอนหมายถึงการทำธุรกิจที่เชื่อมโยงสองการท่องเที่ยว
ครับ
ไปได้ดี
ค่ะ
อา
อืม
ตรงสองส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยรุ่งเรือง ถามว่าแล้วประเทศอื่นเขาคิดกันได้ไหมเขาก็คิดกันเหมือนเราแหละแต่เรามีขายที่มันเด่นชัดกว่า
<chuckles>
แม้แต่ใครๆที่พยายามลอกเลียนแบบเราเนี่ย ต่อให้เขาทำได้เหมือน แต่ความสดใสรอยยิ้มเสียงหัวเราะแววตาที่อบอุ่น ค่าเงินที่กำลังดีอากาศที่กำลังงดงามรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวของเรานี่หลากหลายแล้วไปได้ในเวลาใกล้ๆ
ครับ
อืม
เขาเนี่ยกว่าจะไปสัมผัสธรรมชาติที่เช่นจะไปหาดทรายจะไปหาแสงแดดเขาต้องเดินทางกันเป็นเกือบวัน ของเราชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงพัทยาแล้ว
ค่ะ อ่า
เราอยากจะไปหนาวเราบินชั่วโมงครึ่งก็ถึงเชียงใหม่เดินทางอีกครึ่งชั่วโมงถึงดอยอินทนนท์
ไม่ได้
มันง่ายกว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นนี่คือความได้เปรียบของฮวงจุ้ยประเทศเลยนะ
เออ
อืม
เออมันเป็น เปรียบสุดๆเลยว่ามันเป็นลักษณะของภูมิอากาศที่ แล้วก็ภูมิศาสตร์ของบ้านเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนไปที่ยุคเก้าเนี่ยรัฐบาลจะทำได้ดีทุกรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายก็ตามแต่ผมคิดว่าจะขับเคลื่อนนโยบาย ให้เห็นผลที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะส่งลง
อืม
ครับ
ไปถึง ไปถึงกลุ่มคนได้โดยตรงเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยส่งผลลงไปได้โดยตรงท่านปีหน้าจึงเป็นปีของพลังงานเป็นปีของการขนส่งทั้งคนและของ
อืม
ซึ่งของก็คือ นำเข้าส่งออกจะเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทคโนโลยีกับคนก็คือเรื่องของธุรกิจแล้วก็ท่องเที่ยวงั้นเราขนคนเข้ามาได้มากเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็อาจจะสร้างเม็ดเงินได้มากเท่านั้นถ้าทำได้แบบนี้ผมคิดว่าตามดวงดาวแล้วเนี่ยปีหน้าจะเป็นปีแห่งการก้าวกระโดดและเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วคราวนี้จะเหลือตกอยู่ที่ว่าใครที่ตั้งรับ
อืม
ตั้งรับไม่ทันก็จะโดน disrupt ไปหมายถึงว่าก็อาจ
อ๋อ
ครับ
มีว่า ตะกุกตะกักหน่อยนะฮะแต่ผม
ค่ะ
อา
ว่าก็ไม่ได้ คนไทยปรับตัวเก่ง เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะจะล้มระเนระนาดไปแบบประเทศอื่นนี่ยาก
ค่ะ
นะฮะเรายังมีเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมมหาชนกนะครับหรือพระบาทสมเด็จพระมหาชนกาธิเบศร นะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะอยู่ได้แต่ว่าเราปิดประเทศมาสามปีนี่ แน่นอนทุกคนเจ็บช้ำบอบช้ำแต่ว่า แต่เราจะเห็นว่าโอ้การบอบช้ำของเรานี่กลับกลายเป็นเพิ่มพูนประสบการณ์บางคนนี่เปลี่ยนเป็นรวยไปเลยหรือสวนกระแสไปเลยก็มี
อืม
ค่ะ
โอ้ออกจากงานแก๊ปตอนนี้กลายเป็นมีมอเตอร์ไซค์ไม่รู้กี่คันแล้วก็มี
ครับ
ค่ะ
ตอนทำเดือนประจำยังยังยังไม่ยังไม่มียังผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่เลยก็มีเพราะฉะนั้น
ใช่
<chuckles>
ก็วิธีการของเราเนี่ยมันเป็นการปรับและเปลี่ยน งั้นไม่ต้องกังวล
ครับ
เราเปลี่ยนเพื่อปรับรับพลังงานบวกของโลกได้อย่างดีโดยการ
อืม
ทำสี่สิ่งอันแรกเลยก็คือเรื่องของ ขนส่งอันที่สองเรื่องของท่องเที่ยวอันที่สามคือเรื่องนำเข้าส่งออกนะครับ
ค่ะ
และอันที่สี่ปรับใจปรับความรู้ของเราเราไม่ต้องไปรู้มากกว่าคนอื่นหรอกเรารู้แค่เท่าทันโลกก็พอเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าพหุสัจจะคือการพัฒนาตัวเอง ดวงเมืองปีหน้าจึงเป็นดวงของโอกาสที่ ทุกคนให้กับทุกคนที่พัฒนารับรองว่ารวยแน่นอน
ครับ
<chuckles>
อาจารย์เนี่ยเกิดมาไม่เคยทำเลยเนี่ยอันนี้เรื่องซูมเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาหัดซูม
ค่ะ มาสู่
ใช่ไหม
อา
<chuckles>
หัดซูม
ยกตัวอย่างเลยนะ
ยกตัวอย่างง่ายๆผมเองเนี่ยไม่ก็ต้องมานั่งหัดซูมซูมไปซูมมาเกิดวิกฤตโควิดขึ้นมาเอ้าแล้วคนจะมาดูหมอยังไงปรากฏว่าตอนนี้ผมสบายเพราะคนไม่ต้องมาหาผมผมก็ไม่ต้องไปหาเขาผมก็ซูมเอาวิดีโอคอลเอารับเงินได้มากกว่าเดิมอีกเพราะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถ
ครับ ใช่
<laughs>
จริง เรียกง่ายๆนี่ง่ายต้นทุนมันลดลงอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
เหลือแต่ว่าเรื่องดูฮวงจุ้ยที่บ้านเดี๋ยว
ประหยัดเวลา
ค่ะ
นี้มีแบบกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศา
ดูได้หมดค่ะ
ใส่ สวมหัวผมส่งไปใส่สวมหัวเลยแล้วเดินรอบบ้านแล้วผมบอกจุดเลย
ค่ะ
ออกทิศได้เลยละเอียดกว่าเข็มทิศอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้เนี่ยถ้าเราเราปรับได้ทันเนี่ยมันก็รับได้บางคนเนี่ยลาออกมาไปเป็นยูทูบเบอร์เอาได้เงินจาก TikTok บ้างได้เงินจากอะไรบ้างมันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการปรับตัวนะอย่าไปอย่าไปกังวลบางคนไม่ปรับตัวเลยยังอยู่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
<chuckles>
เลี้ยงเลี้ยงวัวอันนี้เรื่องจริงก็ลดรายจ่ายลงไปไปมามาพอรายจ่ายรายจ่ายลดแต่รายได้แค่เท่าเดิมหรือลดลงแค่นิดหน่อยแต่ราย
ค่ะ
ราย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 รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายจ่ายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นว่าเหลือละเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละกลายเป็นรวยกว่าเดิมก็มีเพราะฉะนั้นมันมีวิธีคิดตั้งหลายอย่างที่จะเปลี่ยนแต่ขอให้เรา
ใช่
เปลี่ยนเพื่อปรับรับพลังบวกเป็นพลังงานดีๆของฮวงจุ้ยยุคเก้าแต่ขอให้รวดเร็วและทันใจหน่อยแต่อย่าไปเอาแบบรวยเร็ว เช่น เอ่อ ก็ต้องพูดตรงๆนะอย่างสีเทาๆเรื่องของการพนันมันผิดศีลอยู่แล้ว นะยกเว้นว่าใครเสี่ยงแล้วรวยแล้วต้องเลิก
ค่ะ
ไอ้ที่บอกรวยแล้วเลิกรวยแล้วเลิกนี่คือรวยแล้วต้องเลิกเล่นไปหัดทำมาหากินปกติเอาเงินเอาเงินที่ได้มาที่ไปหัดทำมาหากินให้มันปกติกับเขาหน่อย
<chuckles>
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ว่าปีหน้าเป็น
อืม
ปี เป็นปีทองไม่ใช่ปีมังกรทองนะเป็นปีทองของคนไทยและเป็นปีทองของคนที่รู้เท่าทันและปรับเปลี่ยน
ค่ะ
แต่เป็นปีมังกรธาตุไม้ไฟ
อาจารย์คะ อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงโรคร้ายที่นี้ปีหน้าเนี่ยจะมีอุบัติภัยหรืออะไรใหญ่ๆที่แบบเพราะว่าช่วงนี้โลกมันร้อนมากเลยแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรารับรู้ถึงความร้อนของประเทศมากเลยทีนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยปีหน้ามันจะมีอะไรมามีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของตัว
มีเพราะว่าถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยและจีนเนี่ย
ค่ะ
เดือนเมษาพฤษภาเขาเรียกว่าเป็นเดือนมะโรงก็คือเป็นเดือนของปีเพราะฉะนั้นกลางเดือนเมษาไปถึงพฤษภาก็ต้องระมัดระวังความแห้งแล้งภัยธรรมชาติวาตภัย วาตภัยก็คือภัยที่เกิดจากลม นะฮะ
ครับ
แล้วก็อุทกภัยคงยากแต่เป็นวาตภัย แล้วก็ต้องระวังเรื่อง
อืม
อืม
ของอัคคีภัย แต่พอในอีกส่วน
อืม
ครับ
หนึ่งคือในเดือนเดือนที่ต้องระวังอีกส่วนหนึ่งคือเดือนกรกฎายาวไปถึงตุลา
ครับ
ช่วงนั้นคนจีนเขาเรียกว่าเดือนมะแม ยาวไปถึงเดือนจอ ตอนนั้นประเทศไทยต้องระมัดระวังความผันผวน
อ่า
เวลาแล้งก็น้ำเยอะเวลาน้ำมาก็น้ำเยอะแต่ไม่มีพอดี ไอ้น้ำมาก็ดันตก
อ๋อ
ใต้เขื่อน พอ
ใช่
อะไรเนี่ยคือคือมันมันมันก็จะอาจจะขาดสมดุลหน่อยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก จึงจำเป็นต้องมี ไอ ที และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
อืม
พัฒนาจะเป็นตัวที่ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ของปี สองห้าหกเจ็ด เพราะมันเป็นปีของธาตุไม้ไฟ
ครับ
เข้าใจภาพไหม
อืม
ค่ะ
ครับ
พวกภูมิอากาศเปลี่ยน ข้าวเราปลูกไม่ได้เหมือนเดิมเราต้องรู้แล้วว่าการควบคุมคุณภาพข้าวจะต้องทำยังไง อ่าหรือ เรื่องของ หมูเห็ดเป็ดไก่ของเราก็จะต้องเลี้ยงในฟาร์มปิดเพราะโรคระบาดมันเยอะ เราจะต้องทำยังไงถึงจะควบคุมได้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเราเหล่านี้ถึงผักเถอะเราใช้เทคโนโลยีเราใช้เรื่องของไอทีเราใช้เรื่องของพลังงานเข้ามาช่วยหมดตรงนี้ไม่ต้องกังวลแต่มันจะไปกังวลกับคนที่ตามไม่ทัน
ครับ
แล้วก็จะไปกังวลกระทบ
อืม
ส่งผลกระทบกับเรื่องของภูมิอากาศซึ่งจะส่งผลกับโรคเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาเดือนตุลากรกฎาถึงตุลาต้องระวังเรื่องโรคระบาด รวมไปถึงเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของภัยธรรมชาติอย่างหนักส่วนประเทศไทย แผ่นดินไหวจากที่ไม่เคยเกิด ก็จะเกิดแต่ก็จะเกิดน้อยคือส่งผลกระทบน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดแล้วจะไม่มีไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยู่ในวงแหวน ไฟแล้วเราจะไม่มีอ่าเราเราโชคดีกว่าญี่ปุ่นอินโดนีเซียแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีก็ต้องระมัดระวัง
ปักหมุดได้ไหมคะ
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรง
ปักหมุดได้ไหมคะว่าภาคเป็นภาคมีเราเห็นตรงนั้นไหมคะว่าเป็นภาคไหนหรือโซนไหนที่ควรสมควรระวังอะ
เราดูตามหลักโหราศาสตร์จีนเราอาจจะไม่เห็นแต่เราประเมินได้จากโหราศาสตร์จีนว่าทิศที่ผัว ผัวก็คือทิศที่ปะทะชนกับปี คือทิศของปีจอ
ค่ะ
ทิศประจำปีจอคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้น
ครับ
โอ้
ก็ต้องระมัดระวังที่กาญจนบุรีตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายคือเป็นทิศผัวผัวหมายถึงเป็นทิศที่ปะทะชน
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
มากกับกับปี คือตรงข้ามกับตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศมะโรง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโครงการใดๆก็ตาม ที่ทำเขาเรียกว่าตอกเสาเข็มใหญ่ ตอกตอกเสาเข็มเรียกว่าเปิดหน้าดินตามหลักของจีนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศเหนืออาจจะส่งผลในเรื่องของ
ค่ะ
ภัยพิบัติ ถ้าเรายกตัวอย่างแบบตลกตลกซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแต่เราเราลองมองง่ายๆว่าอย่างเช่น โครงการ ทางยกระดับของถนนพระรามพระรามสอง
พลัง ใช่
เสร็จช้ารวมไปถึงยังมีปัญหาและอุบัติเหตุ
โอ้ตลอดอืม
แน่นอนในทางวิทยาศาสตร์ ในทางวิทยาศาสตร์อาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็ตาม นะฮะแต่ในทางฮวงจุ้ยแปลว่าล่วงเกินไท้ส่วยเอียะ ก็แปลว่า
อ๋อ
อืม
หน้าดินในช่วงเวลาที่
เป็นจังหวะ
ล่วงเกิน เทพเจ้าประจำปี เพราะฉะนั้นมันก็จะยืดเยื้อยาวนะเหมือนคนสร้างบ้านอ่ะบางคนเสร็จเร็วตรงเวลาบางคนเสร็จช้าอ่ะแน่นอนอาจจะเป็นเพราะช่างไม่ได้มาตรฐานช่างโกงหรือทำไปแล้วดันเกิดปัญหาบ้านลงบ้านรั่ว
อ๋อ ค่ะ
อ่ะต้องมาทำกันใหม่แต่แต่มันคล้ายๆกัน
อืม
ตามหลักโหราศาสตร์จีนเรียกว่าล่วงเกินไทสวยเอียเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่หนึ่งเพราะเป็นทิศผัว
ครับ ครับ
สองทิศเหนือสามทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือจะอยู่ช่วง ทะเลตะวันออก เช่นสมุย แล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
อืม
อ๋อ
เล็กน้อย ก็ต้องระวังด้วยไม่ใช่ระวังแต่อันดามัน
อืม
อันนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรแต่อาจจะต้องระวังเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องอุทกภัยอะไรต่างๆ
แม่ฟังแล้วก็รู้สึกมีความหวังรู้สึกใจชื้นขึ้นมาครับพี่สุดเราผ่าน ปัญหาอุปสรรคมาไม่น้อยเลยในช่วง สองสาม ปีหลังประเทศของเราปีหน้าจะเป็นปีแห่งความหวังปีหน้าจะเป็นปีสำหรับคนที่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองแล้วก็อาจจะมองเห็นความสำเร็จอย่างที่อาจารย์คฑาได้พูดไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงที่ไทยเราเก่งกาจนะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางขนส่งการส่งออกนำเข้าใครที่อยู่ในแวดวงนี้ก็อาจจะได้รับข่าวดีมากเป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามต่อไปว่าท่านผู้ฟังแต่ละท่านนั้นก็จะได้เข้าไป เข้าสู่ช่วงปีใหม่ละปีใหม่ของเราแล้วเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นบริบทของดวงเมืองเป็นบริบทของอาชีพและก็โอกาสทั่วไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องรับรู้ไว้ก่อนเพื่อที่จะเป็นข้อมูลประกอบส่วนดวงส่วนตัวของท่านเนี่ยอดใจรอตอนหน้า หลังปีใหม่ไปแล้ววันอาทิตย์หน้านั้น
ค่ะ
จะมาขยายความถึงแต่ละราศีเลยว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรและมีอะไรที่จะต้องจับตามองจะต้องทำบ้างกับอาจารย์คฑาอยู่กับเราที่สุดวันนี้ฟังดูอาจารย์คฑาแล้วรู้สึกดีไหมครับ
ก็รู้สึกดีนะในในฐานะที่พี่อยู่สายท่องเที่ยวแต่สำคัญที่สุด สายอื่นไม่ว่าจะเป็นการขนส่งเหมือนอย่างที่คุณตีพูดเมื่อกี้อะค่ะว่ายามเราเน้นย้ำตลอดเวลาว่าอ่าการขนส่งการอ่าส่งออกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ผู้กะผู้ประกอบการที่ทำอยู่ตรงเนี้ยจะต้องเหนื่อยหน่อยละเพราะว่าอ่าธุรกิจหรือการทำงานที่อาจารย์อ่าเน้นย้ำตลอดก็คือ
ครับ
ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม แต่ทุกคนจะรอดได้ทุกคนจะรอดได้ก็คือจะต้องมีการพัฒนา
อ่าใช่ใช่
เพราะว่ายุค
ปรับตัว
ปรับตัวใช่ยุคยุคของเราจะเป็นยุคที่ยุค
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นยุคที่ทุกคนสามารถจะรอดอยู่รอดได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเศรษฐเอ่ออยู่เศรษฐกิจเอ่อเขาเรียกธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้ามีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์พูดอะค่ะว่า
ครับ
ถ้าเราเรียนรู้กับกับกับสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนทุกคนที่ที่ที่จะเอ่อ จะเป็นกังวลนะนะเขาทุกคนเป็นกังวลมากวันทุกทุกวันนี้เนี่ย
ครับใช่
ที่สุดที่สุดไปนั่งอยู่กลุ่มไหนก็จะถามว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
พอมาฟังอาจารย์คฑาพูดแล้วก็รู้สึกว่า
ม
ทุกคนรอดแต่ต้องมีการปรับตัวพัฒนาจ้ะ
อ่านะครับ แน่นอนอาจารย์คฑายังอยู่กับเราอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่และพี่สุดก็จะช่วยกัน สอบถามพูดคุยถึงดวงของแต่ละคนดวงของแต่ละราศีที่มาแรง แล้วก็อาจารย์ก็จะมาคลี่คลายขยายความแบบละเอียดเลยสำหรับตอนหน้าอย่าพลาดชมนะครับ อีกหนึ่งตอนที่อาจารย์คฑาชินบัญชรจะอยู่กับเรา แต่ละราศี จะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องราวของปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องต้องจับตามองนะครับอยู่กับเราได้ในช่วงเวลาสัปดาห์หน้าแล้วเราสองคนก็ถือโอกาสนี้ลากันไปก่อนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับทอล์คกัน ซันเดย์ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับอย่าลืมนะครับสุขสันต์ปีใหม่ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วก็มีความปลอดภัยจาก ความปรารถนาดีของเราทั้งสองคนพิสุทธิ์วัฒนีดีห้อยแสงและผมวรรณชัยจิตธิวงศ์พิสุทธิ์มีอะไรฝากไหมครับก่อนจะถึงช่วงเคาน์ดาวน์ตอนนี้
ก็เขาดาวช่วงเขาดาวนี้ทุกคนก็พี่ก็พี่ก็ฝากไว้นิดนึงอะค่ะว่าเอ่ออาจจะต้องมีการชุลมุนวุ่นวายหรืออะไรต่างๆก็ระมัดระวังความปลอดภัยตัวเองนิดนึงเพราะว่าใน
ครับ
ในเหตุการณ์ในเวลาในช่วงชุลมุนหรือว่าการไปรวมตัวของคนอยู่กันเยอะๆเนี่ยอยากจะฝากนิดนึงว่าให้ดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ตัวหรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็เขาดาวกันยังมีความสุขแล้วรับปีใหม่
ครับ
อย่างสุขสดชื่นทุกคนเลย
สดชื่นแจ่มใสอ่าครับผม
อ่าฮะค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ
ค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการ ทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์